แฟนๆท่านผู้ที่รัก ฉากนี้พบและสัมผัสกับพระเอกหลานชายของชลบุรี มีฉายาพระเอก ณัฐชา พบและสัมผัสกับพระเอกชานนท์ หลานชายโชเล็กเก้าเหรียญ พร้อมด้วยดาวตลกเตี้ยปีโป้นะ พระเอกหนุ่มอัจฉริยะณัฐชานนท์ดาวตลกเตี้ยปีโป้ หลานชายโชเล็กเก้าเหรียญพบแฟนๆท่านผู้ชม โลส
จะขอยอก่อน ร้องกัน คุณผู้เจริญ ทั้งหลาย วอนท่านผู้ชม หญิงชาย ฟังเสียงปลาใส ให้สงสาร ผมชานนท์คนนี้ เหมือนคนที่มี ทุกข์หนัก ต้องลำบน ทนลำบาก เพราะความเหนื่อยยาก ไม่ยัน ผมต้องแรมรอนร่อนเล่ ใช้ตินลิเก หากิน ชีวิตหมุนหมกดุนดังนกขมิ้น ไปทั่วทุกถิ่น สถาน พอผมล้อจบ ช่วยปรบมือ สิ่ง นี้แหละคือ รางวัล
คนเขาตบกันแต่ไม่ได้ยินหรอก จากนายนะพี่น้อง มาฟังเสียงร้องดาวตลก มีบรรยายหยิบยก ฟังดาวตลกหน่อยนะครับ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 เด้งไม่ออกแล้ววันนี้
ทำไมล่ะ
เสียงดังจังเลยอ่ะ
ขนาดเต้นไม่ออกนะเนี่ยเอวยังดีขนาดนี้เหรอ ฉันเองชื่อว่าไพวันเองมีชื่อว่าอะไร
ชื่อไอ้ไข่
ชื่อว่าไข่เหรอเราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ฉันเองเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็มาอยู่กับหลวงพ่อมาเป็นเด็กวัดอาศัยข้าวก้นบาตร
อยู่นานแล้ว อืม
และแกรู้หรือเปล่า
ทำไม
แกมีพ่อแม่บ้างไหม
ไม่มีหรอกพ่อแม่กูอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้หลวงพ่อตื่นแต่เช้าใช่ไหม
เออ
ต้องไปบิณฑบาต เขาบอกเดินบิณฑบาตไปเดินบิณฑบาตมาหมามันคาบกูมาให้เขา
อ๋อหมามันคาบมึงมาให้เขาเหรอ
เออ
แล้วฉันเนี่ย มีคนรักอยู่คนหนึ่ง
ใคร
ชื่อว่าบุษบาตั้งใจไว้ว่าจะไปบอกรักเขาวันนี้เนี่ยแหละ
อืม
แต่ฉันกลัวเขาไม่รักฉันนะสิ
โอ้บอกรักเดี๋ยวคนมันก็รักเองแหละ
การงานฉันก็ไม่มีตั้งใจไว้ว่าจะไปลาหลวงพ่อหางานทำด้วย จะไปด้วยกันเปล่า
ไปสิ
ได้ลาหลวงพ่อหรือยัง
ลาแล้วลาตอนหลวงพ่อไปบิณฑบาต
อ้าว หลวงพ่อไปบิณฑบาตแล้วเองไปลาเขายังไง
ลาหน้ารูปหลวงพ่อ
อ๋อ ลาหน้ารูปหลวงพ่อเหรอบอกหลวงพ่อไปแล้ว
อืม อ่า
ถ้างั้นไปด้วยกันนะ
ไปสิ
ด้วยความรักปักใจ เอ่ยไม่อยู่ช้า ด้วยความรักปักใจ เอ่ยไม่อยู่ช้า จะไปหา บุษบา เอ่ย ตัวใคร ไปด้วยกันนะ
ท่านผู้ชม